กับผมกับสวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวผม TAN AIRSOFT นะครับในวันนี้ ก็ตามสัญญาเลยนะครับ ที่ผมเคยกล่าวไว้ก็คือรีวิว M16 นะครับแต่วันนี้จะเป็นอัดลม และอย่างปืนที่เราจะมารีวิวไม่ใช่ M16 นะครับ จะเป็น M4 carbine นะครับรูปแบบประกับกลม จะให้ดูนะครับ มันจะเป็นออกแนว soft mod นี่จะเป็น full พลาสติกนะครับเป็น body พลาสติกล้วน แต่ safe ก่อน เขาปลดแม็กด้วย ตัวนี้นี่ลักษณะภายนอกนะครับ สกินให้ดู เนื่องจากพื้นที่เล็กนะครับผมขี้เกียจขยาย <laughs> ขี้เกียจ ใช้กล้องใหญ่นั้นเดี๋ยวว่าใช้กับ M16 ทีเดียวนะครับ อันนี้ ตัวปืนนี่จะเล็กกว่าปืนจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด1:2นะครับขนาดเล็กกว่า M16 เนี่ย ที่ผมมีผมเคยเทียบแล้ว อันนั้นจะใหญ่กว่า อันนั้นจะเป็น BB กันก็คือ1:1ตัวบอกนี่อย่างที่เห็นในรูปนะครับนี่ พลาสติกแตกลายงา <laughs> ก็คือคุณภาพพลาสติกก็ไม่ได้สูงมากนะมันเป็นอย่างนี้แต่ผมได้มาเลย ปืนกระบอกนี้มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เอ๊ะก่อนพูดถึงลูกเล่นนะครับ มาดูก่อน นี่ ยิงน็อตมาแม่งทั้งกระบอกเลยนะครับ เอ้ย พานท้ายสามารถยืดได้นะครับ อันนี้พูดถึงฟีเจอร์เหมือนปืนจริงนะครับก็คือพานท้ายยืดได้นะครับ4ระดับ 1 2 3และ โอ้ มันมี4ระดับนะครับแต่มันไอ้ตรง3ระดับ3ระดับท้ายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแปลกๆตรงที่ระยะนะครับเดี๋ยวผมต้องถ้าเกิดจะใช้มันต้องค่อยๆขยับนะฮะอันนี้ระดับที่1นะครับ ระดับที่2ระดับที่3โอ้ยมันชอบเลยระดับที่3ตะกี้ระดับที่3 1 2 3แล้วก็4เนี่ย4ไอ้บอกนี่คือตีไปว่ามีอยู่แค่3ระดับแล้วกันนะครับเพราะว่าระดับที่3ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยลง ก็เลยตีว่ามีอยู่แค่3ระดับนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เหมือนปืนจริงอย่าง ที่จริงมีอีก2อย่างนะครับแต่ก็ถือว่าอย่างนึงก็คือ การแหก Delta Link แล้วสามารถนี่ ถอดตัว handguard หรือว่าตัว กระโจมหน้าตัวประกับมือได้ นี่ถอดได้อย่างนี้นะครับแหก Delta Link ปึ๊บเหมือนกันประกบวางก่อน นี่ แต่ท่อมันจะเป็นเนี่ยเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะยิงน็อตมา4ตัว อีก2ตัวหายไปไหนไม่รู้ ตั้งแต่เขาลืมอัดเนี่ยแล้วตรงนี้เขาอัดจนกระทั่งนี่แตกเลยนะฮะก็บอกที่ผมมีนี่ เดี๋ยวประกอบก่อนเดี๋ยวจะถ่ายต่อเดี๋ยวประกอบก่อนโอเคครับกลับมาแล้วครับ <laughs> ที่เลือกในการตัดนะครับเพราะว่า ไอ้กระบอกนี้มันไม่ได้เหมือนปืนจริงนะครับที่มันจะได้ใช้ในการล็อก Delta Link นะครับมันจะใช้เป็น นี่เห็นไหมฮะเนี่ย โอ้โหโคตรเบลอเลย นะข้างในนี้เนี่ยมันจะมีเป็น คล้ายๆไม่ใช่ตัวน็อตมันจะเป็นแท่งพลาสติกนะฮะยึดในรูอีกทีหนึ่งมันก็จะประกอบยากแล้วก็ต้องมีมุมของมันด้วยสำหรับตัว Delta Link นะฮะถ้าหมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยก็ผิดเพี้ยนแล้วนะครับ พูดถึงฟีเจอร์ต่อไปของปืนที่คล้ายๆปืนจริงนะครับก็คือนี่ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับศูนย์นะครับในชีวิตจริงคือปรับซ้ายขวานะครับแต่นี่ ก็คือคลายให้มันหลวมมันก็ไม่ได้เหมือนปืนจริงนะเหมือน 50% ปรับศูนย์มี2ชนิดนะครับเนี่ย ศูนย์2ชนิด แต่นี่จะเป็นศูนย์สูงกับศูนย์ต่ำนะครับ แต่ของ BB กันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเอาแค่หูหิ้วให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ BB กันคือหูหิ้วของปืนจริงนะครับคล้ายๆกัน มันคือระบบเดียวกันถ้าเป็นของ BB กันกับปืนจริงนะครับนี่ สำหรับตัวหูหิ้วของ BB กันนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับขึ้นลงนะครับนี่จะหมุนตรงนี้ขี้เกียจหมุนนะฮะ ตัวนี้ก็จะสามารถยกขึ้นได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับนี่ แล้วก็เนี่ยจะเป็นศูนย์เล็กกับศูนย์ใหญ่นะครับเนี่ยศูนย์ใหญ่ก็จะใหญ่งี้ แล้วก็ศูนย์เล็กนะครับเนี่ยอันเล็กเดียวเอง โอเคจบเรื่องบีกัน เดี๋ยวทำให้ดูคลิปหน้านั้นคลิปเต็ม แล้วก็ศูนย์สามเหลี่ยมที่ผมไม่แน่ใจว่าปรับได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันมีร่องรอยเหมือนกับที่ปรับนะครับจะให้ดู นี่ เหมือนมันปรับได้นะแต่ไม่รู้ปรับได้หรือเปล่า ทีนี้ก็พูดถึงเรื่องที่มันไม่เหมือนปืนจริงนะครับก็คือนี่ เนื่องมาจากนี้มันเป็น M4 carbine นะครับเป็นประกับกลมแต่ทะลึ่งมีรางมานะครับนี่ <laughs> มีราง อย่างแรกคือไม่มีรางเอ้ยอย่างแรกคือมีรางสอง หูหิ้ว บางคนก็จะงงว่ามันแปลกยังไง ก็คือ นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวนี่ หมุนอย่างนี้แต่ในของปืนจริงหรือบีบีกันนะครับไอ้ตัวหมุนเนี่ย มันจะเป็นตัวหมุนสำหรับการถอดออกจากตัว upper ส่วนบนของปืนนะครับ เพื่อในการติด red dot หรือ scope พวก กล้องช่วยเล็งหรือไม่ก็ศูนย์เล็งอย่างอื่นนะครับแต่อันนี้ มันเป็นแค่ตัวช่วยประกอบให้ปืนมันแน่นเฉยๆเพราะตรงนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันเลย ส่วนที่3 safety ก็คือ semi auto กับ auto นะครับแต่ปืนนี้ก็คือมีแค่โหมด safe กับโหมดยิงแต่ที่จริงแล้วก็บอกนี้คือจะบอกว่าเป็นโหมด safe โหมดยิงไม่ได้ครับก็คือเป็นโหมดยิงทั้งหมดนะครับแต่จะเป็นแบบไกลตื้นหรือไกลลึก <laughs> ก็คงมันก็ไกลระยะเดียวกันนะครับแต่ไกลมันจะกดได้ระยะไม่เท่ากัน อย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ใส่ safe ไปนะนี่นิ้วเอาของไกลนะครับ ยิง ใส่ safe นะครับนี่ safe เนี่ยไก่จะกดได้แค่นี้นะครับ safe แต่ก็ยังยิงได้นะครับ แต่พอ ปรับเป็น safe เอ้ยเป็น semi หรือ full auto นะครับ เวลายิง เห็นไหมไก่จะกดไปได้จม สุดพอดี เพราะนั้นกระบอกนี้มันจะอันตรายมากเลย <laughs> สำหรับตัวลำกล้องนี่ผมก็ไม่เคยวัดนะมันยาวเท่าไหร่ แต่ที่รู้คือมันไม่เท่าปืนจริงอยู่แล้วแหละ น่าจะอันนี้เป็นทรงปลอกลดแสงแบบยังไงสี่ทิศทางนะฮะมันเป็นเหมือนแบบเก่านะไม่ใช่แบบใหม่ ถ้าแบบใหม่จะเป็นอีกทรงหนึ่งเดี๋ยวนั้นคลิปหน้าให้ดูนะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวศูนย์ในตัวปากกระบอกนะครับ ที่จริงมันต้องเป็นแค่ส่วนนี้แยกแล้วก็ตัวเป็นท่อต่ออีกทีหนึ่งแต่นี่คือมันออกทางท่อเลยถ้าจะถอดนะครับ ก็สำหรับกระบอกนี้ ถ้าเป็นรูปร่างของกระบอกเนี่ยถือว่าผ่านนะแต่เล็กกว่า นี่ตัว magazine นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปากแม็กพุ่งขึ้นมา <laughs> โดดขึ้นมาเหมือนปืนพกนะครับ บรรจุกระสุนผ่านทางช่องนี้ นะครับเนี่ยอันนี้ก็หลวมไปหน่อยนึงไม่รู้ผมไปทำให้ท่าไหนมันก็เลยหลวมนิดนึง จริงๆมันก็ไม่ได้หลวมหรอกมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ใส่กระสุนผ่านทางนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย เวลาบรรจุกระสุนคล้ายๆกับปืนอัดลมพวกปืน ถ้าใครเคยเล่นเป็น Barrett M82 A1 เอ้ย M107 ของพวกปืนอัดลมพวกนี้นะนี่ก็จะเอากระสปริงค้างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขย่ากระสุนลง เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นลูกรีไซเคิลที่มันเป็นของ BB gun นะครับอันนี้ผมใส่ไว้ในโหลอย่างงี้ ไม่ได้ไปใช้ BB gun หรอกไม่งั้นยางหอบขาดแน่นอน ปึ๊บนี่ คลิปนี้จะไม่มีการยิงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ต้องไปหวังคุณภาพกระบอกนี้มาก ในคลิปในช่องที่ว่าของ Shopee เอ้ไม่ใช่ช่องของ Shopee ในของ Shopee นะครับผมได้มาจาก Shopee ก็บอกแล้วไม่ถึง200แต่รวมค่าส่งก็200อยู่ดี <laughs> ถ้าเรื่องบอกว่าแม่นมากแม่นมาก แต่นั้นเขาใช้ลูกกระสุนเบา พอลูกกระสุน BB gun ปุ๊บไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้แม่นด้วย ส่วนใหญ่มันจะแปลกๆ เดี๋ยวผมเตรียมที่รองไว้ก่อน ความแม่นยำเดี๋ยวไปดู M16 กระบอกนู้นทีเดียวนะครับ อันนั้นผมอาจจะยกยอดไปนิดนึง นี่เวลาใส่กระสุนผมใส่กระสุนไปแล้วนะครับ ผ่านช่องนี้ ตอนนี้ปิดแล้ว เขย่านะคว่ำลงมานะครับแล้วก็เขย่า เขย่าไปมาแบบนี้ อันนี้ลูกกระสุนลงน้อย ที่จริงเขย่าขึ้นบนน่าจะง่ายกว่านะครับ แต่ มันแล้วแต่คนถนัดนะ แต่ผมชอบถนัดนี้มากกว่า นี่เวลาลูกเต็มก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ปลดปุ๊บ นี่ กระสุนก็จะเต็มอย่างเงี้ยนะครับ พร้อมยิงขึ้นคันลังได้ยิงได้เลย แต่วันนี้เขาไม่มียิงให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็วิธีการปลดกระสุนนะครับออกจากแมกกาซีนสมมติหมดไม่เล่นแล้วนะครับ เวลาปลดออกจากไอ้ที่ช่องนี้นะครับ หาที่รองนะครับนี่จะมีตัวสวิตช์ เขาเรียกว่าอะไรตัวห้ามที่ดันลูกอะ กดเข้ามาทางข้างหลังของแมกกาซีนนะครับ ไม่ใช่กดดิ เลื่อน สมมุติแม็กอยู่ในรูปร่างนี้ใช่ไหม เลื่อนเข้าหาตัว จะเป็นการปลด แต่หาที่รองนะครับ เพราะมันเด้งแรงเหมือนกัน หมดเลยนะครับ แล้วค่อย reset กลับ เดี๋ยวเคลียร์ลูกตัวแม็กก่อน หมดกันลูกหนึ่ง ไป เดี๋ยวเก็บก่อน อึ๊บ ใส่ magazine ก็กระบอกนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือราคา100ผมบอกราคาไปเลย199 199ค่าส่ง41 บาท จากใน Shopee ได้นะครับ ที่ผมได้มา แต่ราคานี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นราคาของทุกร้านนะครับ มันแล้วแต่ดวงคน ผมจะบอกราคานี้แค่ปืนอัดลมนะ <laughs> เพราะปืนบีบีกันผมก็ไม่กล้าบอก แต่สมมติอยู่ดีช่องผมก็บินก็น่าจะเหตุผลนั่นแหละ ถ้าเกิดผมลงราคาในบีบีกันด้วยนะ ผมไม่ใช่ร้านขายของ ผมแค่รีวิว นี่ สำหรับน้ำหนักตัวนี้ รีวิวตั้งนานไม่ได้บอกน้ำหนักนะครับ น้ำหนักกระบอกนี้ก็คือ5 ขีด ใช่5 ขีด เบากว่าปืน M4 พวกปืน M4 ของ BB กันกับปืนจริงอยู่ประมาณกี่เท่าวะนะ อันนั้น2 โล 5 2 โล 6 มันก็บอกก็ขึ้น3 โล แต่ถ้าเป็น carbine นี้อยู่ที่ประมาณ3 โล 7 เอ้ย2 โล 7ถ้าเป็น BB กันพวกปืนจริง ปืนอัดแก๊ส ต่างกันอยู่ที่ประมาณ2 โล 2 น้ำหนักก็ต่างกันเอาเรื่องเลยนะครับ แต่เวลาจับมิติอะไรก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เพราะนี่มันเล็กกว่า ก็บอกใหญ่ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนแรกก่อนที่จะมาเล่นพวกปืนบีบีกันพวกนี้ก็เล่นจากปืนอัดลมนะฮะ พอมาจับปุ๊บมันคนละเรื่องเลย มันต้องทำความคุ้นชินก็นานเหมือนกันนะครับ ก็ แต่เราก็บอกนี้เนี่ย ถ้าโดยรวมสำหรับผมนะเวลายิงอ่ะ ผมให้แค่ปานกลางนะครับ รูปทรงเนี่ยพลาสติกมันเป็นแตกลายงาไง แล้ว marking เขียนว่า M16A1 ด้วย A1 ไม่ใช่ทรงนี้ แต่มันเป็นการเรียกลิขสิทธิ์เข้าใจได้ <laughs> ไอ้กระบอกนี้เนี่ยผมให้แค่ปานกลางนะ พลาสติกแตกลายงา marking ไม่สวย น็อตเต็มแม่งทั้งกระบอกเลย <laughs> น็อตแม่งทั้งกระบอกเลย ยัน magazine เฮ้ย พานท้ายให้มาก็เกือบตรงรุ่นนะครับ เกือบตรงรุ่น ถ้า M4 ปกติจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง แต่เนี่ยเป็นแบบของปืน carbine เลย พานท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจใช้บีบีกันได้หรือเปล่านะ แต่คงไม่มีใครบ้าไปแต่ง ไม่มีใครแต่งตามหรอก เพราะว่าสมมติซื้อ grip มาใส่ตรงนี้เนี่ย แค่อันเดียวมันก็จะราคาเท่ากับปืนอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เพราะบางร้านมันขาย240ก็มีไง ราคา rate มันราคาจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่190กว่าถึง200ถึง300อ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ rate นี้นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พูดจริงๆอ่ะ ก็คลิปนี้คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นรีวิวรถก่อนสักประมาณคลิป2คลิป แล้วค่อยตามด้วยรีวิวเจ้าตัวใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวนะผมต้องไปหาวิธีการเซตกล้องก่อน เพราะว่ามันใหญ่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลย มันยาวกว่า แล้วก็ใหญ่กว่าในบางส่วนนะ เนี่ยให้ดู teaser ก่อนเลยก็ได้นะ นี่ แค่พานท้ายก็ใหญ่เท่าจะใหญ่กว่า body ปืนอยู่แล้ว เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่หูหิ้วมันก็เลยจะทรงประมาณนี้นะครับ โอ้ย จะชนกล้องร่วงแล้ว ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน ติดตามดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปรีวิว M16 นะครับ แต่คลิปหน้าขอเป็นรีวิวรถเหล็กอีกสักประมาณ 2-3 คลิปนะ สักคลิป2คลิป <laughs> ก็สวัสดีครับไม่มีอะไรนะครับ